เธียรี่ อองรี ตำนานนักเตะแห่งวงการลูกหนัง ถ้าหากจะพูดถึงนักเตะต่างชาติที่ดีที่สุดของพรีเมียร์ลีกอังกฤษคงหนีไม่พ้นชื่อของเธียรี่ อองรี ดาวเตะชาวฝรั่งเศส ด้วยบุคลิกที่นิ่งขรึม สไตล์การเล่นสวยงาม พร้อมยังสร้างความอัศจรรย์มากมายให้กับวงการลูกหนังเกาะอังกฤษ ทำให้เขาเป็นที่จดจำอย่างมากในหมู่แฟนบอล สิ่งที่เขาทำไม่เพียงแค่เล่นฟุตบอล แต่สิ่งที่เขาทำมันคือศิลปะแฟนบอลหลายต่อหลายคนยกย่องว่าเขาคือตำนาน แต่การที่จะมาถึงจุดนี้ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยสำหรับเขา อองรีเซ็นสัญญาเป็นผู้เล่นอาชีพของโมนาโกในปี 94 อองรีโชว์ฟอร์มกับโมนาโกด้วยสถิติ 141 นัด ยิงไป 28 ประตู ทำให้หลายทีมในยุโรปต่างต้องการตัวเขา และในที่สุดก็กลายเป็นทางด้านไอมาลายยูเวนตุสที่ตัดสินใจเซ็นดาวรุ่งรายนี้ แต่ทว่าผลงานของเขากลับไม่เป็นที่น่าพอใจนัก เมื่อลงสนาม 16 นัด ยิงไปเพียง 3 ประตู ก่อนที่ในปี 1999 อาร์เซนอลภายใต้การคุมทัพของอาร์เซน เวนเกอร์ตัดสินใจซื้อตัวเขามาร่วมทีมในช่วงเดือนสิงหาคม ด้วยค่าตัว 10.5 ล้านปอนด์ ซึ่งเป็นการร่วมงานกันครั้งที่ 2 ของเวนเกอร์กับอองลี แต่ผลงานของเขาก็ยังไม่เป็นที่น่าประทับใจ เพราะต้องรอนานกว่า 8 นัด กว่าเจ้าตัวจะยิงประตูได้ แต่ใครจะรู้ว่านั่นคือจุดเริ่มต้นของชายผู้เป็นตำนานของสโมสรในอนาคต อองรีตั้งใจมุ่งมั่นทำงานหนักจากการสนับสนุนของเวนเกอร์อย่างเต็มที่ จากการที่เป็นกองหน้าที่ใช้โอกาสเปลือง เขาได้กลายเป็นกองหน้าที่ซัดเปี้ยงเดียวหาย จบฤดูกาลแรกในสีเสื้ออาร์เซนอล เขายิงไป 17 ประตู ก่อนสามารถระเบิดฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยม โดยยิงไป 30 ประตู พาอาร์เซนอลสร้างประวัติศาสตร์ เป็นทีมแรกและทีมเดียวจนถึงปัจจุบันที่คว้าแชมป์แบบไร้พ่าย โดยเจ้าตัวยังสามารถคว้ารางวัลส่วนตัวได้อีกมากมาย โดยตลอดการค้าแข่งกับอาร์เซนอลลงสนามไป 369 นัด ซัดไป 226 ประตู เป็นดาวซัลโวสูงสุดของอาร์เซนอล พร้อมพาทีมคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีก 2 สมัย เอฟเอคัพ 3 สมัย คอมมูนิตี้ชิลด์อีก 2 สมัย แต่สิ่งที่เขายังไม่เคยทำได้คือการคว้าแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกทำให้เจ้าตัวย้ายไปสู่ทีมที่สามารถก้าวถึงถ้วยนี้ได้ โดยเขาลงสนามนัดสุดท้ายกับอาร์เซนอลด้วยการซัดแฮตทริก ก่อนย้ายไปร่วมทัพบาร์เซโลนาและใช้เวลา 2 ฤดูกาลคว้าแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกได้สำเร็จ ก่อนตัดสินใจอำลาบาร์เซโลนาในปี 2010 ไปใช้ชีวิตบั้นปลายการค้าแข้งให้กับนิวยอร์กเรดบูลและกลับมาอยู่กับอาร์เซนอลในช่วงเวลาสั้นๆ ก่อนแขวนสตั๊ดไปในปี 2014 ส่วนผลงานในนามทีมชาติของเขาเรียกได้ว่าประสบความสำเร็จมาแล้วหมดทุกแชมป์ไม่ว่าจะเป็นการคว้าแชมป์โลกในปี 98 แชมป์ยูโรในปี 2000 พร้อมกับสถิติ 123 นัดยิงไป 51 ประตู แม้ปัจจุบันเขาจะแขวนสตั๊ดไปนานแล้ว แต่เขาก็คือหนึ่งในตำนานนักเตะที่โลกต้องจดจำไปตลอดกาล เธียรี่ อองรี มิเกล อาร์เตต้าเฮดโค้ชของอาร์เซนอลแสดงความเห็นว่าสิ่งที่ยากที่สุดในการป้องกันโคโรนาไวรัสระบาดในหมู่ผู้เล่นหากพรีเมียร์ลีกอังกฤษออกมารีสตาร์ทอีกครั้งนั่นคือการให้ความรู้อย่างถูกต้องและปฏิบัติตามอย่างเคร่งครัด อาร์เตต้ารู้ซึ้งถึงความร้ายกาจของไวรัสโควิด -19 เพราะติดมาแล้วกระทั่งรักษาหายแต่ก็ต้องใช้เวลาหลายสัปดาห์กว่าร่างกายจะเป็นปกติ ดังนั้นจึงต้องออกโรงขู่พวกสนุกสนานไม่รู้จักกาลเทศะว่าอย่าเอาความเป็นความตายของ teammate และสตาฟมาเสี่ยง เราต้องปฏิบัติตามสุขลักษณะอย่างเคร่งครัด จุดที่ยากที่สุดคือการให้ความรู้ผู้เล่นและบุคลากรซึ่งมีส่วนร่วมทุกคนในสนามซ้อม ซึ่งรายละเอียดปลีกย่อยค่อนข้างแตกต่างกัน ก็เป็นปกติที่เราต้องรอคำสั่งก่อนถึงจะเดินหน้าสู่ขั้นตอนต่อไปจะเร่งรัดไม่ได้เราจำเป็นจะต้องกลับมาแข่งต้องสะสางงานตัวเองมันเป็นเรื่องสำคัญต่อสโมสรต่อชุมชนต่อปากท้องเพราะมีผลทางเศรษฐกิจนี่คือความรับผิดชอบ หลักปฏิบัติเบื้องต้นคือผู้เล่นต้องเตรียมความพร้อมก่อนนัดฝึก 5 นาทีโดยการเดินทางมาที่ลอนดอนโคนี่ต้องขับรถยนต์ส่วนตัวเองขนชุดซ้อมมาเองลูกบอลรองเท้าสตั๊ดและโปรตีนบาร์ของใครของมัน จะไม่มีการสัมผัสตัวจะไม่มีการมองหน้ากันด้วยซ้ำบนสนามซ้อมจะฝึกทีละคนส่วนกรอบเวลาซ้อมราวๆ1 ชั่วโมง มาซ้อมที่ศูนย์ฝึกดีกว่าแอบไปใช้สวนสาธารณะวิ่งเพราะสนามหญ้าของเราเลี้ยงอย่างดีป้องกันบาดเจ็บระดับหนึ่งแต่กับพื้นที่สวนบางทีก็แบ่งข้างเล่นกับเด็กหนุ่ม5 คนนั่นไม่ใช่สภาพแวดล้อมที่ดีเลย2 สัปดาห์ก่อน4ผู้เล่นอาร์เซนอลถูกจับได้ว่าแหกกฎกักตัวเช่นนิโคลัสเปเป้ไปเตะบอลที่สนามซ้อมกับพ้องเพื่อนอเล็กซองลากาเซตแอบเอารถมาล้างส่วนดาวิดลุยและกรันชาก้านัดกันใช้ลานจอดรถสาธารณะซ้อมเพลงแข้ง นิกแลมตี้อดีตกองกลางทีมชาติกาหน้าออกโรงแนะนำโทมัสปาเตห้องเครื่องของอเลติโกมาดริดไม่ควรย้ายมาอาร์เซนอลเพราะอาจล้มเหลวเหมือนกับที่เขาเคยประสบกับแอสตันวิลล่าแต่หากย้ายจริงควรอยู่ในสเปนต่อไปมากกว่า ดาวเตะวัย 26 ปีโชว์ฟอร์มอย่างโดดเด่นกับตาหมีในฤดูกาลนี้จนตกเป็นข่าวกับไอ้ปืนใหญ่และพ่อของเจ้าตัวก็ออกมาเปิดเผยว่าลูกชายกำลังคุยกับเดอะกันเนอร์จริงก่อนที่เอเย่นจะออกมาปฏิเสธในภายหลัง มีข้อเสนอยื่นเข้ามาให้ปาเตมากมายแต่อาชีพการค้าแข้งของเขาจะตกต่ำลงหากเขาเลือกทีมที่จะย้ายได้ไม่ดี ประเทศและลีกที่เขาเลือกเป็นตัวกำหนดอนาคตของเขาผมอยากแนะนำให้เขาอยู่ในสเปนมากกว่าการไปค้าแข้งในอังกฤษหรืออิตาลีด้วยสไตล์การเล่นเขาควรย้ายไปร่วมทีมใหญ่ในสเปน มากกว่าที่จะเลือกทีมต่างประเทศเพราะค่าเหนื่อยนั่นเป็นเหมือนกับการฆ่าตัวตาย บางครั้งการตัดสินใจย้ายทีมก็ทำลายอาชีพการค้าแข้งของคุณได้การย้ายมาอังกฤษคือความผิดพลาดของผมแอสตันวิลล่าคือความผิดพลาดเพราะว่าสไตล์ของทีมไม่เข้ากับผม ถ้าผมเลือกไปฝรั่งเศสหรือสเปนในตอนนั้นมันก็คงดีกว่าการที่จะเลือกไปอยู่กับอังกฤษ มิเกล อาร์เตต้ากุนซือของอาร์เซนอลเชื่อมั่น คิแรน เทียนี่ แบ็กซ้ายของทีมจะทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมเมื่อหายเจ็บกลับมา เทียนี่ย้ายจากเซลติกด้วยค่าตัว 25 ล้านปอนด์แต่ลงสนามไม่บ่อยนักเพราะมีอาการบาดเจ็บรบกวนและตอนนี้กำลังอยู่ในช่วงเรียกความฟิตหลังผ่าตัดหัวไหล่ ผมตั้งหน้าตั้งตาคอยที่จะได้ร่วมงานกับเขาได้ให้โอกาสเขาลงสนามทัศนคติและความมุ่งมั่นและความตั้งใจของเขามันสุดยอดมาก ผมคิดว่าเขาจะทำบางสิ่งบางอย่างที่พิเศษให้กับเราได้เขามีทุกอย่างที่จะประสบความสำเร็จและมีทัศนคติที่ดีงามที่สุด ฤดูกาลนี้แข้งวัย 22 ลงเล่นให้กับไอ้ปืนใหญ่ไปแล้ว 11 นัดจากทุกรายการทำไป 2 แอสซิสต์ มิเกล อาร์เตต้ากุนซือของไอ้ปืนใหญ่อาร์เซนอลชี้หากสถานการณ์โควิด -19 จบลงวงการลูกหนังจะเปลี่ยนแปลงไปอย่างที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน มิเกล อาร์เตต้าได้ตอบคำถามเอียนไรท์อดีตกองหน้าปืนใหญ่ว่าหลังจากจบการระบาดของเชื้อโควิด -19 วงการลูกหนังจะเปลี่ยนแปลงไปอย่างที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนสิ่งที่ต้องทำคือการให้ความรู้แก่นักเตะ พร้อมทุกคนในสนามฝึกซ้อมและในวันแข่งขันต้องเข้มงวดกับสามัญสำนึกเราต้องเล่นเพื่อเศรษฐกิจทุกอย่างที่เกิดขึ้นถือเป็นกรณีศึกษาการศึกษาของผู้เล่นส่วนใหญ่ได้เสียทั้งหมดของนักกีฬา ทุกคนต้องเข้าอยู่ในภูมิทัศน์ฟุตบอลที่แตกต่างกันพร้อมกับมาตรการการป้องกันเชื้อโควิด -19 สำหรับพรีเมียร์ลีกถูกสั่งหยุดตั้งแต่วันที่ 13 มีนาคมและยังไม่รู้ว่าจะกลับมาลงสนามได้อีกเมื่อไหร่แต่ผู้เล่นสามารถกลับมาฝึกซ้อมได้แล้วและต้องทำตามกติกาที่ทางภาครัฐกำหนด อาร์เซนอลรับสภาพกับการเป็นทีมขนาดกลางเพราะนอกจากจะเต็มใจปล่อยโอบาเมยองกองหน้าเบอร์หนึ่งในตลาดซัมเมอร์นี้แล้ว ตัวซึ่งจะดึงเสริมล้วนก็ต้องใช้เวลานานกว่าจะเก่งล่าสุดก็ได้เล็งอันเจโล สทิลเลอร์มิดฟิลด์เชิงรับของบาเยิร์นมิวนิกสมัครเล่น เครือข่ายแมวมองของไอ้ปืนใหญ่ประทับใจผลงานของห้องเครื่องวัย 19 ปีรายนี้เอามากๆโดยเฉพาะรายการยูฟ่ายูธคัพที่กดไปถึง 6 แอสซิสต์จากการลงสนาม 6 เกม ตามรูปแบบการทำงานของเสือใต้คือไม่ค่อยผลักดันนักเตะจากทีมสำรองโดยตรงสักเท่าไหร่จึงพร้อมปล่อยมิดฟิลด์รายนี้ไปยิ่งสัญญาที่เหลือเพียง 2021 เท่านั้นดังนั้นการขายออกไปในซัมเมอร์นี้จึงเหมาะสม ราคาที่ประเมินคือ 400,000 ยูโรแต่ทั้งนี้บาเยิร์นขอใส่ออปชั่นซื้อผู้เล่นกลับในอนาคต มิเกล อาร์เตต้าตั้งใจสะสางแดนกลางเพราะมาเตโอ เกนดูซี่และลูคัส ตอเรล่าเล่นได้ไม่ถูกใจนัก